มาแล้วครับท่านผู้ชมครับนี่ครับนะฮะห้าร้อยเหรียญนะครับนี่คือเหรียญครุฑนะครับซึ่งเป็นรุ่นแรกนะฮะที่หลวงพ่อพัดแห่งวัดห้วยด้วนนะครับได้รับการเลื่อนสมณศักดิ์เป็นท่านเจ้าคุณนะครับนี่นะฮะด้านหลังนี่นะฮะด้านหลังเป็นนะฮะอาวุธห้าประการนะครับนั่นก็คือหนึ่งในตำราของหลวงพ่อเดิมแห่งวัดหนองโพนะฮะนี่อาวุธห้าประการนะฮะ นี่ครับถ้าใครอุดหนุนเสื้อนะครับฉลองนะฮะล้าน Subscribe ของหนุ่มคงกระพัน Official เนี่ยจะได้รับเหรียญครุฑแบบนี้ไปด้วยนะฮะอย่าช้านะครับรีบจองกันเข้ามามีจำนวนจำกัดทั้งเสื้อ Limited Edition นะครับฉลองล้าน Subscribe และนี่ครับพญาครุฑ หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน